ผมไม่ได้ไป แต่ก็ดีที่ไม่ไปมานับมานึกมานึกอีกทีหนึ่งเนาะเออก็ดีอยู่ที่ว่าได้ไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ดีแล้วที่ไม่ไป
อืม รอเคสฟอคอค่ะ
หืม
รอฟอคืนเขาบอกว่ารอจะติดตามว่าจะฟอคืนไหม
อ๋อ อ๋อ
อืม
ก็ดูตอนนี้เนาะก็
บรรยากาศในศาลเป็นไงบ้าง อันนี้พูดได้ไหม
อ๋อบรรบรรยากาศในศาลก็
บรรยากาศในศาลเป็นแบบ feeling อะไรยังไงแบบ อึมครึมไหมหรือสดใสหรือเป็น
วันนี้เหรอวันนี้เหรอ
ใช่ใช่วันนี้หรือเป็นปกติทั่วไปของผม เพราะผมไม่ได้อยู่ในศาลผมคานอนหลับ ผมตื่นเที่ยงหามาได้
<chuckles>
จริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้คอนเทนต์นะนอนหลับจริง
โทร
ๆ
โทรหาก็ไม่รับ
โทรสามสาย
คนอื่นเขารู้หมดแล้วยังไม่รู้เลย
จำเลยนอนจำเลยจำเลยนอนหลับเนี่ยบอ จำเลยนอนหลับ
จำเลยโทรหาจำเลยจำเลยก็ไม่รับค่ะ
สามสาย เอาเป็นไงบรรยากาศภายข้างใน
อ๋อบรรบรรยากาศก็ปกติดีค่ะก็ ไม่ ก็ปกติเงียบเงียบ <chuckles>
มีมีแอร์มีเย็นมีกลิ่นแอร์มีมีเสียงแอร์นิ่งๆไหมแอร์เสียงดังกว่าปกติไหม
แต่ทนาย อ่าได้ยินเสียงแอร์มีเสียงแอร์ เออเสียงแอร์ก็จะดังอืมก็ตั้งใจฟังเพราะว่าอ่าท่านก็อ่านคำพิพากษาค่อนข้างค่อนข้างเยอะเนาะคำพิพากษามันก็หลายหน้าก็ยืนฟังตั้งใจฟังว่าเออท่านจะอ่านอ่านว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมอืม อืม อืม ใช้เวลาในนั้นประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ก็ชั่วโมงหนึ่งค่ะของชั่วโมงหนึ่ง
อืมชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะท่านก็อ่านอ่านจนแบบ เสียงแห้งอะเสียงแหบเลยอะเพราะว่ามันเยอะ มันเยอะจริง
เรื่องลูกอ่านี่ยังไม่ไม่อัปเดตเนาะเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังอยู่ใน จุดที่พูดไม่ได้ ทนายกับอะไรอะไรอะไรคือกันว่าเข้ากับบ้านเลย
ก็อยู่ที่คุณพ่อแหละอะคุณพ่อ
คุณพ่อก็เต็มสุดซอย
พ่อก็เต็มสุดซอยทนายก็ถ้าคุณพ่อยังไงก็ทนายก็จัดให้
คุณพ่อสุดซอยอยู่แล้ว สุด สุภาพบุรุษสุดซอย <laughs> ข้าวซอยอยากกินข้าวซอยภาคเหนือจัง
คือคือตอนนี้เราก็ทำตามสิทธิ์ของเราคือเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปโต้แย้งใครถูกต้องค่ะเราก็ใช้สิทธิ์ของเรา
อืมทำตาม สิทธิขั้นพื้นฐานเนาะ แต่เรื่องแต่ว่าเรื่องเรื่องคดีนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นคนฟ้องใครเราเป็นจำเลยถูกไหมแต่ที่เรา
ใช่ค่ะเราเป็นคนถูกฟ้องค่ะเราก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายของเรา
เราเป็นคนถูกฟ้องอืม อืม คุณก็ถูกฟ้องนี่
อ่าใช่ <chuckles>
เป็นไงบ้างฮะ
ก็ของทนายก็ยกฟ้องเหมือนกันค่ะ
โอ้โอ้ เป็นอย่างนั้นเอง
ก็ได้รับข่าวดีกันทั้งคู่
อันนี้เมื่อวาน
ใช่ค่ะของทนายเมื่อวานของคุณบิ๊กวันนี้
ต่อกันเลยนะ แต่คนละจังหวัดถูกไหม
จังหวัดเดียวกัน
จังหวัดเดียวกันเหรอ
ไปที่เดียวกัน
คาบ้านเหรอ
<chuckles> ชนะคาบ้านเนาะ
คาบ้าน เหมือนมวยเลยนะ เหมือนกีฬาเลยนะ
<chuckles>
เหมือนแต่
เหมือนบอลน่ะ
ฟุตบอลน็อกคาบ้าน เก่งหลายทนาย เก่งหลายฟองกับทนาย จริง ๆ ทนายเพิ่นก็เป็น อาชีพเพิ่นจะรับพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นพื้นฐานเพิ่นต้องกฎหมายเป็นหลักอยู่แล้วยึดหลักกฎหมาย แล้วก็ตาม ระเบียบบ้านระเบียบเมือง เพิ่นสิเก่งทนายก็ไม่ได้เก่งกว่ากฎหมายพี่น้องเพิ่นก็ใช้กฎหมายนี่แหละเป็นเป็นพันบรรทัดฐานในการใช้งานในการในการไอ้ดำเนินงานต่างๆ
ถูกต้องค่ะ
ของทนาย ซึ่ง ทนายเพิ่นก็ฮู้ไหมว่าเฮ็ดอิหยังสิผิดต่อเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดบ่ล่ะพี่น้อง ตัวค่าพื้นฐานของทนายเพิ่นก็ต้องแบบว่า รู้แล้วว่าทำอะไรมันจะดีไม่ดีเพราะเพิ่นก็เรียนมาแหม บ่ได้ใบมาแหมเพิ่นก็สิบ่ปึกไปเฮ็ดให้คนบรรนี้คนนั้นผู้นี้เสียหายดอกตัว กินข้าวอยู่ไหนอยู่นี่แหละอยู่แถวนี้แหละอยู่ในใจเสมอ บอกไม่ได้เดี๋ยวเขาจะมาปองร้าย ยายออกเมื่อไหร่จ้า อันนี้
อ๋ออ๋ออ่าศาลสั่งให้ภาภายในสามสิบวัน
อ่ะ เอาสิผมพูดแต่ส่วนอ่ะมันพูดแบบว่าแบบอะไรมาแบบ ธรรมดาคำศัพท์พยาบาลฟินแลนด์ก็ก็บอกก็เข้าใจอยู่เนาะก็เข้าใจเก็ต
อืมอืม ก็เข้าใจเข้าใจสิ่งที่คุณบิ๊กพูดก็
ก็อ่านตามเพิ่นพิมพ์มา
ก็ถูกต้องแล้วค่ะ ก็ให้ออกภายในสามสิบวัน
อืม หนึ่งหนึ่งยกฟ้องสอง
ยกฟ้อง
ผมต้องเสียค่าบ้านเท่าไหร่ไอ้ค่าบ้านสีหลังสีส้มใช่ไหม
อ่า ค่าค่าบ้านอ่ามันต้องไปประเมินราคาค่ะ
อืม
ที่ที่ดิน
อ
อืม
ื มอ๋อให้ให้กรมที่ดินเป็นคนประเมินใช่ไหม
ก็ ก็ให้เป็นหน้าที่ของอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของจำเลยถ้าเขาจะจัดการยังไงก็ให้เอ้ยหน้าที่ของโจทก์
โอ้ เราไปจำเลยนะเราไปจำเลยนะพี่นะ
เออหน้าที่ของของโจทก์เขาค่ะอืม
อืม
ส่วนเราก็แล้วเขาก็มีสิทธิ์ในการเออเขาจะต้องเอาโฉนดมาคืนเราถ้าเขาไม่คืนมันก็จะมีโทษ
ภายในกี่วันนี้มีกำหนดไหมนี่
เออเขาเขาก็จะมีโทษถ้าเขาไม่คืนเนาะก็ตามที่แจ้งไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่าสามสิบวัน
เอาสามสิบวัน
อืมใช่ค่ะ
สามสิบวันคือหนึ่งเดือนตัวนี้
ใช่ค่ะ
นับจากวันนี้บอก
นับตั้งแต่วันนี้ค่ะ
นับจากวันนี้ก็คือ
เพราะว่าศาลพิพากษาแล้วเขาก็ต้องนับตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษา
สิ้นเดือนหน้า สิ้นเดือนหน้าพี่น้อง
ก็ถ้าไม่เอามาคืนศาลก็จะออกหมาย หมายจับเขามา อืมก็ให้ก็ก็ไม่คืนไงมันเป็นอ่ามันเป็นหนี้กระทำการเนาะถ้าไม่ทำศาลก็จะออกหมาย
ปะ อ
มาให้ค่ะแล้วก็ถ้ายังไม่คืนอีกก็เข้า
ื ม
อืม
เข้าไปนอน
อืมเข้าไปนอนสบายพักผ่อนใช่
พักผ่อน เดือนหน้ามีมีเปลี่ยนวันนะคะอ๋อ
อ้าวเราเรานับเป็นสามสิบค่ะไม่ไม่ได้นับเป็นเดือนแต่นับเป็นวัน
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่า
ตามตามกฎหมายเขาจะนับเป็นวัน
อ๋อเป็นวันคำนวณวันต้นมีนา ทนายเก่งมากค่ะถ้าถ้ามีคดีจะนึกถึงทนายฟางคนแรกจ้า นอนพักผ่อนจะรวบนะ แต่เมื่อเช้าก็ บรรยากาศราบรื่นดี
ราบรื่นดีค่ะก็เห็นน้องๆเห็นนาริตะกับโตเกียวด้วยน่ารัก
เอออันนี้ก็งงนะ อันนี้งง อันนี้งงว่า แต่บอกดีกว่างงก็คืองงแค่ไหนล่ะพี่น้องใครงงแค่ไหนหรอบ้าง
เห็นเอ็นดูอ่ะลงวิ่งอยู่หน้าศาลเอ็นดูน่ารักเห็นแล้วก็
พี่กับน้อง พี่กับน้องแต่ว่างงว่าเอาเด็กไปทำไมวะ ไม่ใช่ที่พื้นที่เนาะ ถ้าศาลจริงๆศาลที่เหมาะกับเด็กคือศาลเยาวชนเนาะ ที่เป็นไปได้ถูกไหม
<laughs> จริงๆก็ไม่ไม่เออจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่เด็กศาลศาลที่มันแบบเด็กเข้าไปได้แบบเกี่ยวกับครอบครัวที่มันคดีกับครอบครัวมันเป็นศาลเยาวชนไม่ใช่หรอเพราะผมก็เคยไปขึ้นศาลกับลูกอยู่ที่ศาลเยาวชนซึ่งบรรยากาศมันอีกแบบนึง
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็คนละ
มันเกี่ยวกับ
feel
มันคนละ feel มันเป็นเยาวชนอ่ะมันเออมันก็มีมี feel เป็นเยาวชนอ่ะ
แค่หน้าตาหน้าตาอ่าบัลลังก์ก็แตกต่างกันแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าศาล
ผมไม่เคยเข้าผมไม่เคยเข้ามาลังเยาวชนเยาวชนมันเป็นยังไงครับ
อ๋อศาลศาลก็คือศาลเยาวชนเนี่ยบัลลังก์เขาจะเทียบเท่ากับ กับคู่ความเลยคือแบบใกล้ชิดกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูสบายๆ
อืม อืม อืมอืม
มันดูไม่น่ากลัวไม่เหมือนศาลอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นศาลแบบธรรมดาศาลที่เราไปเนาะมันก็จะเป็นศาลจะอยู่สูงกว่าเวลาทนายยื่นเอกสารก็จะต้อง
อืม อืม
อ่าเพื่อเพื่อมันจะได้แบบดูน่าเกรงขามคือเพราะฉะนั้นเยาวชนก็ต้องผ่อนคลายเขาจะได้ไม่ต้องกลัวศาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอันนี้ไม่เคยเข้าไปเลยไม่รู้จริงอันนี้เป็นความรู้
แต่ถ้า ใช่ใช่จะแตกต่างกัน
จริงๆผมก็ไม่รู้อันนี้คือไม่ได้แต่ว่าเมื่อเช้านี้ เอฟ ซี ถามมาเยอะเนาะว่าจริงหรือเปล่าหรือแบบหรือแบบว่าเป็นแบบพูด เอฟ ซี ลือกันเองผมไม่อยากให้คนมาลือกันเองก็คือง่ายๆว่าเมื่อเช้าเด็กๆก็ไปก็น่าวิ่งกันแบบน่ารักแหละแต่สำหรับผมมัน
ใช่ใช่ใช่เห็นส่องส่องลงมาก็เห็นน้องน้องวิ่งเล่นกัน
อืมบ่เป็นตาไปไปในพี่น้องเด็กน้อยบ่ควรไปเพราะว่าไม่ใช่พื้นที่ของเด็กน้อยเนาะศาลกับเป็นสถานที่ที่แบบว่าไม่ควรสินะพี่น้องอืมแต่ผมไม่ไปเลยพี่น้องผมเฒ่าปานนี้ใหญ่ปานนี้ยี่สิบห้าปียังยังบ่อยากเข้าไปเลยศาลนะเพื่อที่อยากเข้าไปเรียนไปหัวมันไม่เป็นสถานที่แบบว่าวิ่งเล่นสไลเดอร์ไม่ใช่นะแต่ก็อาจจะแบบว่าหย่อนว่าแบบบางประการคนเรามันก็คิดเหมือนกันแต่แต่ถ้ามุมมองของเพื่อนพี่แดงก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่เมื่อกี้มันนี่มาถามกับป่าเองนะว่าอ๋อมีจริงๆไปจริงๆน้องๆไปจริงๆอืม
ค่ะไปจริงๆค่ะน้องก็ไปวิ่งเล่นกันก็น่ารัก
ทนายสวยมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีด้วยนะคะพี่ทนายคนสวยใครสวยเขาบอก
ใครสวยเขาบอก
เขาว่าใครสวย
โอ้ขอโทษที่ไม่สวย
ไม่สวยแต่มีความรู้จบ
อืม
อ่ะบอสวยเจ้าบ่อยากจะหายสวยกับบอสวยก็ได้ใครบ่อยากให้สวยนะคดีห้าล้านเป็นไงบ้างคะอันนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนอัปเดตต้องรออัปเดตเนาะ
ก็เดี๋ยวก็ ใช่ก็ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ห้าล้านอะไรก็ยังไม่รู้เลยฟ้องใครก็ยังไม่รู้เลยท
ใชุ่
กวันนี้เรายังไม่เราก็ไม่เคยพูดนะ
ฟ้องใครฟ้องใครอืม
ไม่เคยพูดนะว่าฟ้องใครห้าล้านไม่เคยออกปากเลยนะพี่น้องมึงจะออกเพราะกันคิดเองเออเองอะไรยังไงฮะฮ่าอืมตอนเย็นอยู่ที่ชลบุรีใช่เป็นไงบ้างหลังจากที่คดีมัน
ก็สำหรับเราก็พยายามกันเต็มที่เราค่อนข้างที่จะเครียดเนาะในการทำงานเราเราค่อนข้างที่จะเครียดค่ะหมายถึงว่าเราจริงจังกับทุกทุกงานที่เราทำอ๋อไม่ไม่ไม่ได้เครียดคือหมายหมายถึงว่าเราตั้งใจในการทำงานเพราะว่าไม่ว่างานไหนเราก็ต้องตั้งใจอะเนาะ
อืม ครับ เราเครียดดิไม่ไม่แบบว่าเครียดแบบ ลบนะเราเครียดแบบ ซีเรียสแบบตั้งใจอ่า ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าแล้วคดีนี้ไม่ว่าคดีไหนเนาะจะจะคนดังหรือไม่ดังมันก็ต้องต้องทำงานให้มันเป็น
ไม่ดังไม่ดังเพราะเรามีคนดูหมื่นห้าตอนห้าตอนห้าโมงเย็น
เออนั่นแหละก็จะจะดังไม่ดังคือยังไงมาตรฐานมันก็ต้องก็ต้องทำให้เต็มที่อ่ะเขาจ้างเรามาเพื่อที่เขาจะคลายกังวล
เราไม่ดัง อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นการเอาความกังวลของลูกความอะมาไว้ที่เราเราก็ต้องจัดการตรงนั้นให้เขาได้สบายใจที่สุดล่ะค่ะเราก็ทำงานเต็มที่ของเรา
ครับ ครับ อืม
เราก็ใช้กฎหมายของเราแล้วก็ความรู้ที่เรามี
ครับ
ดูแลลูกความของเราให้เต็มที่
ทนายพูดดีมากความจริงคือความจริงความจริงคือความจริงปล่อยผลงานเพลงใหม่ล่าสุดความจริง ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากเพื่อนฟินแลนด์ featuring กับทนายอาริยา ทนายสวยพะนะ
ขอบคุณค่ะ
บอสสวยเขาบอกว่าบอสสวยอย่ามาบอกอย่ามาหยอกว่าสวย
เออไม่สวยเขาบอกว่าไหน คนไหนสวย
คนไหนสวยเขาว่า
ขอไปโมหน้าใหม่ก่อนนะ
นั่นเห็นปะล่ะ
เออขอไปโมหน้าใหม่ก่อน
อย่าไปมั่วแต่นี่ก็แต่นี่ก็บ่เป็นบ่ไหวบ่ไหวเราไปเราไปนอนแล้ว <coughs> ความจริงคือหนึ่งเดียวพะนะ โอ้ยพี่น้อง กะตะ กะ ก็คือทุกคดีอะตั้งแต่คดีอะไรนะก็คือใช้ทนายฟางสองคดีแล้วนะครับ บ่ได้คาดหวังบ่ได้อหย่างแต่ว่าเขาบอกถ้าคุยกันเนี่ยว่าเออแบบ
อืมอืม
เพื่อนจะถามว่าคุณบิ๊กถ้าเกิดมีลบมีบวกเป็นไงบ้างก็ตอบตาม feel ใครไหมถ้าเป็นลบล่ะบวกอ๋อยังไงก็ได้เราถือว่าเราทำตามที่
ใช่ใช่ อืม
ทุกอย่างเราปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้ว ทุกอย่างอยู่แล้ว
เราเราจะบอกคุณบิ๊กเสมอนะคะว่าทุกคดีเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างคือเราต้องให้ลูกความเรารู้อะว่า
อืม อืม จ้ะ
มีความความเสี่ยงยังไงไม่เสี่ยงยังไง
ครับ ครับ
อะไรบ้างที่จะเอามา support ของเราได้อย่างเงี้ยค่ะอืมเพราะว่า
ครับ
อันไหนที่เสี่ยงเราก็ไม่ให้ลูกความเราทำมันก็ต้องเป็นการปกป้องลูกความของเราอยู่แล้ว
โอเค อันนู้นอืม